กุศลกรรมบถ 10 อย่างกุศลแปลว่าฉลาด กรรมแปลว่าการกระทำ บทแปลว่าทาง แปลได้ไหม ทางกระทำ ของผู้ฉลาด ได้แก่นักปราชญ์บัณฑิต มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นกระทำลงในศีลนี้ ศีลนี้มีอยู่10 อย่าง จึงเรียกว่ากุศลกรรมบถ 10นะ กุศลกรรมบถ 10กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3จำได้ไหม กายกรรม3ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม วจีกรรม4ไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ มโนกรรม3ไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่น เห็นถูกต้องตามทำนองของธรรม หรือเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้องตามทำนองของธรรม เห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริง ไม่กล้าไปทำบาปในที่ลับที่แจ้ง เราก็ได้เป็น ผู้มีกายดี กายดีวาจาดีใจดี เมื่อมันดีแล้วก็สะอาดจนกายสะอาด วาจาสะอาดใจสะอาด เมื่อมันสะอาดแล้วก็กายประเสริฐ วาจาประเสริฐใจประเสริฐยกกายข้ามโคตรปุถุชน ยกวาจาข้ามโคตรปุถุชนยกจิตข้ามโคตรปุถุชน เราก็ได้เป็นอริยชน หรืออริยบุคคล บุคคลผู้ประเสริฐ เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาบุคคลผู้ประเสริฐ ได้เป็นพระโสดาบันองค์แรก เป็นนิยโตบุคคลบุคคลผู้เที่ยงตรงต่อสุคติ หรือเรียกว่าเป็นพระสุปฏิปันโน